สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิดนะคะ ในวันนี้เราจะมาต่อยอดทางความคิดกันจาก Anderson Cooper สามร้อยหกสิบ ดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ ช่วงนี้มาดูไฮไลท์ของค่ำคืนนี้กันนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐค่ะ มีรายงานว่าจะมีการแถลงจุดยืนเรื่องของข้อตกลงลดโลกร้อนหรือว่า Paris Accord นะคะ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะประกาศนำสหรัฐถอนตัวออกจากข้อตกลงนี้ ถือว่าเป็นการเดินในทิศทางที่ตรงข้ามกันเลยกับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ซึ่งต้องการแก้ปัญหาโลกร้อนค่ะ
White House Press Secretary Sean Spicer would not say if President Trump has made a final decision on whether to withdraw from the Paris Accord to uh, fight climate change. Reports indicate that he plans to pull out of the deal as he promised during the campaign. If he does, the U S would become only the third country to reject the accord, along with Syria and Nicaragua.
ไปดูกันที่สถานการณ์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ที่เกาะมินดาเนากันบ้างนะคะ ยังคงตึงเครียดต่อเนื่องค่ะ กองทัพของรัฐบาลก็ยังคงปะทะนะคะ แล้วก็ปราบปรามกลุ่มติดอาวุธที่ประกาศสวามิภักดิ์ต่อกลุ่มรัฐอิสลามด้วย ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้นะคะ ก็ร้อยกว่าคนแล้วค่ะ เป็นผู้ก่อการร้ายกว่า เก้าสิบ คนเลยทีเดียว ทั้งสองประเด็นนี้เราจะมาวิเคราะห์ต่อยอดกันในช่วงหน้ากับผู้เชี่ยวชาญ อีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ สามหกหนึ่งองศาความคิดในค่ำคืนนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือ ดรอมร วาณิชวิวัฒน์ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีคุณมิกท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลยนะคะกับข้อตกลงลดโลกร้อนที่เรารู้จักกันในนาม
ถูกต้องครับ
Paris Accord แล้วก็มีแนวโน้มว่าโดนัลด์ทรัมป์
อืม ใช่ครับ
ในสัปดาห์นี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือในคืนนี้นะคะ ประมาณตีสามบ้านเรา
เรา รายการเราก่อนเวลานะ
ใช่ค่ะก็อาจจะมีการประกาศว่าอยากจะถอนตัวด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ เราไปย้อนดูบางช่วงบางตอนของ Anderson Cooper สามร้อยหกสิบ กันค่ะ
The Paris climate deal, and I believe so much in the environment. Believe it or not, people are shocked. We will cancel this deal so that our companies can compete.
I will also cancel all wasteful climate change spending from Obama Clinton, including all global warming payments to the United Nations.
Cancel billions in payments to U N climate change programs.
We're giving billions and billions of dollars away. We have no idea for what. We're gonna fix our own environment.
I've won many environmental awards.
I am not a believer in climate change.
Well, whether or not he, he said he was gonna do it or not gonna do it, this is the dumbest thing he could possibly do. This is an, this is an American president pulling the rug out from under an American industry. This guy says he wants to be um, have America first. The one part of the economy that's growing faster than anything else in the economy, bar none, is our clean energy sector. We got more people working today in solar than we have coal miners. We got more people working in wind than coal miners. We've got clean energy, clean batteries, smart batteries. This is a, a dynamic section. If we're gonna be first, we should be first in this. Why would the president of the United States pull the rug out from under an American industry and hand this advantage now to Germany to beat us in wind, to China to beat us in solar? It's the dumbest thing he could possibly do. It has, don't, don't even
ถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ถอนตัวออกจาก Paris Accord หรือว่าข้อตกลงปารีสจริง อาจจะไม่น่าตกใจเพราะว่าตอนหาเสียงก็พูดมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาไม่เชื่อในเรื่องของโลกร้อน
ใช่ครับ
บอกว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระโกหกนะคะ
อืม
และคือถ้ามองตามจริงคือเขากำลังทำตามที่เขาหาเสียงอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องที่เขาประกาศไว้ก่อนหน้านั้น เขาก็ทำตามที่เขารณรงค์หาเสียง
ค่ะ
เรื่องนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มเป็นไปตามที่เขาเคยพูดไว้
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับโตเกียวโปรโตคอลหรือว่าโปเตียวโตเกียว Accord หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่เป็นพันธสัญญาแรก ซึ่งก็ทำกับสหประชาชาติหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศร่วมกันลงนาม ก็มีประเทศสหรัฐเนี่ยแหละไม่ยอมลงนาม ไม่ให้สัตยาบันตั้งนาน กระทั่งโอบามาเข้ามาก็บอกว่าเอาละเราพร้อมแล้วที่จะเข้ามาร่วมมือ แต่พอดีจังหวะนั้นมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ทีนี้พอทรัมป์ทรัมป์ก็พูดมาตลอดว่าเขาอย่างที่คุณมิกว่ามันเป็นเรื่องภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่ค่อยเพราะหน่อย แต่ว่าภาษาไทยก็คือเหลวไหลเป็นเรื่องใช้ไม่ได้
ค่ะ
เรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยไป stuck in the ice เขาว่าอย่างนี้เขาบอกจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลานี้มัน freezing นะมันหนาวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ร้อนอะไรอย่างนั้นเลย แล้วที่สำคัญคือตัว Paris Accord เนี่ยทางฝรั่งเศสเองทางหลาย ๆ ประเทศในยุโรปนี่ร่วมมือกันมาก ทางประเทศฝรั่งเศสจำได้ว่าเมื่อปีกลายปี สองพันสิบหก เนี่ยมีการเฉลิมฉลองกันใหญ่นะฮะใช้ไฟมหาศาลเลยนะฮะ
ค่ะ
จุดความสว่างไสวให้กับหอไอเฟล แล้วก็ที่อาร์คเดอทอมเป้เนี่ยก็ทำเป็นเขาเรียกเหมือนกับทำเป็นภาพของความเขียวขจี
ค่ะ
เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยถ้าโลกมันไม่ร้อนแบบนั้นแล้วเนี่ยประเทศต่างๆ มันก็จะกลับคืนความมีชีวิตชีวาแบบนี้ แล้วที่สำคัญคือ Paris Accord เนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรอ่อนมาก
ค่ะ
เปรียบเทียบกับโตเกียวโปรโตคอลเนี่ยยังกำหนดเลยว่าถ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่บรรลุเป้าหมายตรงนี้จะต้องมีมาตรการอาจจะมี sanction อย่างนู้นอย่างนี้นี่ไม่เลยครับของ Paris Accord นี่เป็นเรื่องของ volunteer เกิดเป็นเรื่องความสมัครใจ
ค่ะ
แล้วก็ให้แต่ละประเทศเนี่ยไป set target ของตัวเขาเอง แต่ target กลางเนี่ยมีก็คือเขาไปเทียบมันอาจจะนานหน่อยปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของการเเริ่มเริ่มวัดอุณหภูมิโลกแล้ว
ค่ะ
ก็ประมาณร่วมร้อยกว่าปีที่ผ่านมา เขาก็เอาตรงจุดนั้นเป็นตัวตั้งเป้าหมายก็คือณเวลานี้เนี่ยจะพยายามไม่ให้โลกเนี่ยร้อนเกินกว่าประมาณ สอง องศากว่า ที่ปี หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งมันยากเหมือนกันนะครับหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
กับวันนี้นึงซึ่งมันอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่เขาอยากจะพยายามทำให้ได้ตรงนั้นแล้วก็ให้แต่ละประเทศเนี่ยไป set target กันเองแล้วก็จะมีการประเมินผลทุกห้าปีนี่คือกลไกที่ Paris Accord วางไว้ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อย่างในตัวของ Paris Accord เนี่ยประเทศก็คือเกือบเกือบสองร้อย ประเทศเลยเลยเข้าร่วมนะคะแล้วก็ทุกคนก็มีเจตนาว่าอยากจะช่วยแก้ปัญหาสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงของโลก
ถูกต้อง ครับ
แต่ว่าสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเลยเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีน กลับประกาศจะถอนตัวอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดถอนตัวจริงๆค่ะ มันจะกระทบต่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรความตั้งใจแรงบันดาลใจของนานาชาติประเทศอื่นๆ ที่เขาอยากจะรักษา เอ่อ โลกใบนี้ไว้ไหมคะอาจารย์
คือมันอาจจะเป็นความเชื่อมั่นของโดนัลด์ทรัมป์และก็อาจจะมีคนอเมริกันบางส่วนต้องเรียนอย่างนั้นเหมือนอย่างกรณีเมื่อกี้คนที่เป็น commentator ในรายการแอนเดอร์สันเนี่ยที่ได้พูดไว้ก็ค่อนข้างแรงเขาบอกเป็น
ค่ะ
dumb dumb dumbest เลยก็ได้หรือ dumb บี เอส เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นความคิดที่มันโง่เขลาเบาปัญญาถ้าพูด
ที่สุดเลยนะคะ
ที่สุดแบบนั้นเพราะว่าในขณะที่เยอรมันก็ดีจีนก็ดีพยายามพัฒนาเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยที่จะไป ขายขายของพูดง่ายๆกับทั่วโลกแล้วเวลานี้เนี่ยอีกหน่อยไอ้เรื่องอะไรฟอสซงฟอสซิลอะไรน้ำมันที่เขาจะรณรงค์ประเทศที่ใช้น้ำมันในการใช้รถลาเนี่ยจะน้อยลงแต่กลับกลายเป็นว่าประเทศเราเนี่ยยังยืนหยัดที่จะจะไม่สนใจใยดีโลกเหล่านี้ก็อาจจะเป็นความมั่นใจที่เขาคิดว่าเขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้อเมริกา great again อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ชอบทวิตออกมาแบบนี้
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อมั่นที่แม้แต่ มิสเตอร์ จองคอร์จังเกอร์นะครับที่เป็นประธานของ
ค่ะ
อี ยู เนี่ยก็ได้พูดไว้ว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนและก็อาจจะขาดความชัดเจนในบางเรื่องแล้วก็เข้าใจผิดทำให้อาจจะมีการตัดสินใจที่มันไม่ไม่ถูกต้องได้
ค่ะ
นะฮะนี่คือความเห็นของหลายๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ อย่างก๊าซ ซี โอ ทู ที่มีการปล่อยออกมานะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากภาคอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยแล้วก็การที่โดนัลด์ทรัมป์จะถอนตัว
ใช่ใช่ครับ
หมายความว่าอยากจะให้อุตสาหกรรมธุรกิจเดินหน้าได้เต็มที่เลย แต่ว่าด้านหนึ่งที่เขาจะขาดไปคือเขาก็ไม่ได้จะส่ง คือพอไม่ พอไม่ร่วม Paris Accord เนี่ยมันเหมือน
ฮะฮะ
มันเหมือนไม่ได้กระตุ้นให้ภาคธุรกิจทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อสังคมหรือเปล่าคะอาจารย์
ถูกต้องครับมันถ้าเปรียบเทียบมันก็คือ ซี เอส อาร์ อย่างหนึ่งนะฮะหลายๆไม่ต้องอะไรมากในบ้านเราเนี่ยหลายๆบริษัทใหญ่ๆที่เป็นบริษัทชั้นนำเนี่ยเขาก็ไปปลูกป่าบ้างในอนาคตเนี่ยถ้าสหรัฐจะแปลกแยกออกไปแบบนี้ผมคิดว่ามาตรการเราอาจจะไม่บอกว่าเป็นกีดกันทางการค้าเพราะว่าถ้าเขาถอนจาก
ค่ะ
ยู เอ็น เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเ, เรื่องของพันธสัญญา ดับเบิลยู ที โอ ตรงนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่อยู่เนี่ยสหรัฐก็อาจจะลำบากในอนาคตถ้าถ้าเขามั่นใจผิดๆแล้วคิดว่าเขามีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลตัวเองได้คนอื่นต้องพึ่งพาเขาอะไรอย่างนี้เพราะวันนี้เขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นหรอกส่วนใหญ่
ค่ะ
เอ่อเขาเนี่ยนำเข้าก็เป็นส่วนมากส่งออกไปหลายประเทศก็ไม่ได้นำเข้าจากสหรัฐมากนักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมองได้ว่าเขาคงไม่เดือดร้อน ถ้าใครจะไปตั้งกำแพงภาษีว่าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องมี การชาร์จอะไรมากขึ้น เพราะว่าไม่ได้ดูแลรักษาสภาพแวดล้อม
ค่ะ
เขาอาจจะไม่แคร์ตรงนั้น เพราะว่าทรัมป์เองก็พูดมาตลอด เราจะสร้างงานให้คนอเมริกันมีงานมากขึ้น เราจะนำทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้ว เราไม่สนใจจะต้องไปตั้งแหล่งผลิตอยู่ที่จีน
ค่ะ
ที่อินเดียที่ในแอฟริกาในที่ไหนต่อที่ไหนแบบนี้เป็นต้น
ค่ะถ้าดูสถิติตอนนี้นะคะประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกก็คือจีนตามมาด้วยสหรัฐนะคะสองประเทศนี้รวมกันประมาณ
ครับ
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยของผู้ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาทั้งหมดเลยบนโลกใบนี้ตามมาด้วยอินเดียรัสเซียนะคะจุดที่น่าสนใจคือสหภาพยุโรปยุโรปทั้งทวีปเลยปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเพียงรวมกันทั้งหมดแค่
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะอาจารย์อยากจะถามอาจารย์ว่าอย่างทำไมยุโรปเขาประสบความสำเร็จที่จะแก้ปัญหานี้แล้วทำไมอย่างอเมริกาหรือว่าประเทศใหญ่ๆอื่นๆซึ่งอเมริกาก็มีเทคโนโลยีมีอะไรมากมายแต่ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะเต็มใจทำเรื่องนี้เท่าไหร่นัก
ครับ ก็ผมผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ ความร่วมมือกัน
ค่ะ
ของทุกๆฝ่ายทั้งภาคประชาชนเองด้วยนะครับแล้วก็ความตื่นตัวอีกทั้งเรื่องธรรมาภิบาลผมยอมรับว่าเรื่องนี้สำคัญเราก็ไม่ได้โจมตีว่าประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไม่มีธรรมาภิบาลแต่ว่าประเทศมหาอำนาจมันก็เหมือน
ค่ะ
ถ้าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะฮะเหมือนคนรวยหรือว่าลูกคนมีสตังค์หน่อยที่อาจจะถูกเลี้ยงดูแบบ
ค่ะ
spoil
ค่ะ
แบบตามใจอยากจะทำอะไรก็ทำไปเพราะไม่เป็นไรเดี๋ยว พ่อฉันเดี๋ยวที่บ้านฉันก็ดูแลให้อะไรแบบนี้หรือเดี๋ยวฉันมีเงินอ่ะฉันไม่กลัวเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะอันนี้ไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าครอบครัวคนมีฐานะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันมีบางส่วนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าพฤติกรรมของประเทศยักษ์ใหญ่หลายๆประเทศนี่มันคล้ายจริงๆเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นประเทศในยุโรปเนี่ยศักยภาพในการพัฒนาของแต่ละประเทศนี่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเรายอมรับว่าประเทศในแถบทางยุโรปทางตะวันตกเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเราไม่พูดถึงตะวันออกที่แยกมาจากรัสเซียโซเวียตยูเนียนเดิมนะครับเราก็ไม่ได้พูดถึงทางใต้ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจบ้างอย่างเช่นกรีซอิตาลีอะไรแบบนี้หรือในสเปนในอะไรแต่ว่าเขาก็พยายามถีบตัวหรือพัฒนาตัวเองขึ้นมาอังกฤษนี่ไม่ต้องพูดถึงเขาก็มีมาตรฐานเรื่องนี้รณรงค์มาต้องช้านานแล้วด้วยธรรมาภิบาลเหล่านี้เนี่ยมันครอบคลุมเขาพูดเรื่องธรรมาภิบาลในยุโรปเนี่ยมาก่อนเพื่อนเลยแล้วมันก็ค่อยๆกระจายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสงครามสองครั้งใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ยุโรปผมคิดว่าบทเรียนต่างๆในอดีตหลายๆอย่างเนี่ยมันสะท้อนแล้วก็มันทำให้เขาเจ็บปวดแล้วเขาก็รู้ที่จะต้องแก้ปัญหารู้ว่าอะไรที่ถ้าถ้าพลาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างในอเมริกาเนี่ยมาร่วมสงครามมันก็ไกลไกลตัวมาก
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมในแปซิฟิกแล้วแล้วก็สงครามก็มาเกิดห่างจากบ้านเขามากไม่ไม่เคยมีเครื่องบินไปทิ้งระเบิดกระทั่งนายวันวัน
อือฮึ
ซึ่งถือได้ว่าเป็น เหตุการณ์ใหญ่ครั้งแรกที่ทำให้อเมริกานั้นเสียหน้าอย่างมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าดูอย่างนี้แล้วค่ะ
ครับ
หลายๆคนก็วิเคราะห์ไว้นะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์ถ้าหากถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสจริงเนี่ยก็เหมือนเป็นการทิ้งปัญหาใหญ่เลยนะคะ ไว้ให้กับรัฐบาลหรือว่าคนที่จะมาสืบทอดอำนาจต่อในอนาคต รวมทั้งจะทำให้อเมริกาสูญเสียบทบาทความเป็นผู้นำบนเวทีโลกอย่างแท้จริงด้วย อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็มีส่วนประเด็นหลังที่คุณมิกซ์ว่าว่าจะเสียความเป็นผู้นำเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยตอนตอนที่โอบามาอยู่ในตำแหน่งเนี่ยโอบามามีท่าทีอ่อนอ่อนลงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปเต็มตัวนักแต่ว่าก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วที่สำคัญคืออย่างกรณีที่พูดว่า
ค่ะ ค่ะ
Paris Accord หรือปารีสกฎหมายตัวนี้นะครับที่มันไม่ใช่กฎหมายระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
มันเป็นเพียงความตกลงร่วมมือกันแต่ว่าบังเอิญมันอยู่ภายใต้การดูแลกำกับดูแลของ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติแล้วก็มีประเทศประมาณเกือบเกือบสองร้อยประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าที่คุณมิกว่ามาร่วมลงนามให้มีให้สัตยาบันไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบโดยประมาณที่เหลือก็ยังก็ไม่เป็นไรแต่เราจะให้ความร่วมมือเพราะนั้นการที่อเมริกาเป็นผู้นำของโลกแล้วตัวเองมองชายตามองดูเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเองจะยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นแต่ว่าคนอื่นเขาไปอีกทางหนึ่งแล้วตัวเองบอกโอ้ยไม่เอามันเป็นเรื่องไร้สาระเราจะเราจะพอใจทำแบบนี้เนี่ยบางทีความร่วมมืออื่นๆในอนาคตมันก็อาจจะเห็นอิทธิฤทธิ์ของประเทศเหล่านี้ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีรวมตัวกันแล้วคงนึกออกมีทั้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
บริกส์ มีทั้งกลุ่มประเทศยากจนที่ก็บอกไม่เป็นไรเรายอมรับว่าเราเป็นคนจนนะคนรวยก็อยู่กับคนรวยไปประเทศคนจนก็มารวมกันต้องร้อยกว่าประเทศเนี่ยเขาก็มีอำนาจในการต่อรองเหมือนกัน
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะคะของโลกใบนี้ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าท้ายสุดโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจอย่างไรต่อนโยบายนี้ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์ในประเทศฟิลิปปินส์กันค่ะช่วงนี้เรายังคงอยู่กันต่อกับดรอมรวานิชวิวัฒน์นะคะมาดูสถานการณ์ที่ประเทศฟิลิปปินส์กันบ้างค่ะอาจารย์ที่มินดาเนาทางตอนใต้กลุ่มมาอุเตนะคะซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธแล้วก็กลุ่มอาบูไซยัฟยังคงผนึกกำลังกันอยู่
ได้ครับ ใช่ครับ
ต่อสู้กับกองทัพของรัฐบาลฟิลิปปินส์นะคะที่เมืองมาราวียอดผู้เสียชีวิตก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนแล้วนะคะเป็นกลุ่มติดอาวุธเนี่ยเสียชีวิตไปก็ประมาณเก้าสิบกว่าคนนะคะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ประเมินเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาของนายดูเตเต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์หน่อยค่ะอาจารย์คิดว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ไหมแล้วก็วิธีที่ปราบปรามอย่างรุนแรงของเขาเนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงๆหรือเปล่า
อืม ครับ คือมันมันก็คงจะเป็นนโยบายที่ผู้นำลักษณะแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
แนวนโยบายหรือการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะสะท้อนจากบุคลิกลักษณะของผู้นำคงถ้าเปรียบเทียบอย่างในรัสเซียในรัสเซียเนี่ยผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยอาจจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็คือเตรียมตัวตายได้ถ้าหากคิดจะก่อการร้ายในรัสเซียเพราะว่ามาตรการที่ทางปูตินเมื่อก่อนใช้เนี่ยไม่เคยมีการใช้มาตรการแบบไม้นวมเลยนะฮะ
ค่ะ
แม้แต่ขนาดมีตัวประกันอยู่ในโรงละครที่คงจำได้เมื่อหลายปีก่อนมีคนไปดูละครแล้วก็ มีกลุ่มเชชเนียหรือยังไงเนี่ยเข้าไปก็เป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนั่นแหละต้องการที่จะต่อรองกับรัฐบาล คิดว่าเอาตัวประกันไปแต่เขาก็คงรู้ตัวดีเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยติดระเบิดพลีชีพไว้หมดแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่ทันได้ใช้เพราะว่าจะเรียกว่าหน่วยสวาหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษเขาเนี่ยก็เข้าไปก็สังหาร เรียกว่าตัวของผู้ก่อการร้ายในเวลานั้นเนี่ยทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะครับแล้วก็ปรากฏว่าลูกหลงนี่ก็ยังไปโดนคนที่เป็นตัวประกันแถมยังใช้มาตรการแก๊สซึ่งมันแรงมากคือเรียกว่ามันไม่ได้เอาเฉพาะตัวของคนที่เป็นผู้ก่อการร้ายสลบสลายยังไปทำให้คนที่เป็นตัวประกันตายหรือเสียชีวิตอย่างอย่างหนักหลายคนด้วยกันตรงนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าแนวความคิดตรงนี้ของปูตินก็มองว่า
ค่ะ
กับผู้ก่อการร้ายหรือว่าผู้ที่เป็นอาชญากรเนี่ยเขาไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งจะเหมือนกับดูเตอร์เต้ใช่ไหมคะ
แนวทาง ก็ใช่ครับเพราะดูเตอร์เต้นี่เองก็พูดอย่างคุณมิกเคยพูดบอกว่าในบางกรณี
ค่ะ
ในสมัยที่เขาเป็นผู้ว่าการรัฐหรืออะไรในทำนองนั้นไป
ที่เมืองดาเวา
ปะฮะไปจับอาชญากรได้เนี่ยเขาเป็นผู้ลงมือเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการสังหารอาชญากร
ค่ะ
ที่เป็นข่าวไม่ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ค่ะ
นี่นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยก็ก็ชัดเจนว่าเขาต้องการใช้ความเด็ดขาด เพราะว่ามาตรการในการประกาศกฎอัยการศึกก็หมายความว่าทหารก็ดีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยสามารถใช้อำนาจที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเอ่อระแวดระวังหรือว่าต้องพะวักพะวงเรื่องว่าเฮ้ยเราจะละเมิดกฎหมายหรือว่าปฏิบัติตามกฎหมายที่ผิดพลาดไปหรือไม่เดี๋ยวจะถูกฟ้องร้องภายหลัง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เรียกว่าตัดทอนตรงนั้นไปเพราะนั้นหลักการก็คือเขาเอาเป้าหมายเป็นสำคัญว่าเวลานี้เนี่ยไอ้เรื่องของ due process of law
ค่ะ
หรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงแล้ววันนี้เราเอาเป้าหมายก็คือจะสยบ ผู้ก่อการร้ายให้ราบคาบได้อย่างไรเพราะนั้นยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะมาจากทั้งมีการทิ้งระเบิด
ค่ะ
แต่ก็ทราบว่าทั้งฝ่ายผู้ก่อการร้ายเองเนี่ยก็มีมีอาวุธที่ร้ายแรงพอสมควรเห็นบอกว่ามีการใช้ปืนคอหรือปืนอะไรยิงเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆด้วย
ค่ะ มี อืมใช่ มีนักรบชาวต่างชาติด้วยนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเข้ามาได้ยังไงนะคะคือ
ด้วยฮะ ครับ
เอ่อ การที่ดูเตอร์เต้ต้องมาปราบปรามกลุ่มมาอูเตนี้นะคะ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือไม่ น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเชือดไก่ให้กลุ่มติดอาวุธอื่นๆในภาคใต้ของฟิลิปปินส์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันมันก็เป็นคล้ายๆที่ยกตัวอย่างของรัสเซีย
ค่ะ
รัสเซียทำแบบนี้เนี่ย โอกาสที่ผู้ก่อการร้ายจะหือขึ้นมาหรือเอ่อทำอะไรแต่ไม่ได้ส่งเสริมให้ทุกประเทศใช้ความรุนแรงแต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ร้ายๆหลายครั้งไม่ไม่มีปรากฏขึ้นมาอีกเลยนะฮะ
อือฮึ
เพราะว่าทุกคนก็รู้ดีว่าถ้าไปทำแบบเดิมๆอย่างนั้นเนี่ยแต่มันก็อาจจะเป็นการกระตุ้นว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องเลือกทางอื่นซึ่งมันอาจจะไปคิดวิธีการที่มันร้ายแรงมากกว่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะไม่ได้มีสูตรสำเร็จนะฮะถ้าพูดกันตรงๆแต่ว่าสิ่งที่ดูเตอร์เต้ปฏิบัติไปเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะเชื่อมั่นว่าวิธีการตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมและได้ผล
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่าประชากรส่วนใหญ่ของ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นชาวแคทอลิก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนเนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะฮะแต่ว่ามินดาเนานี่ก็อาจจะมีส่วนเชื่อมต่อกับโลกมุสลิมที่อยู่ใกล้เคียงตรงนั้น
ค่ะ
ก็อาจจะแทรกซึมเข้ามาได้ครับ
ค่ะอยากจะให้อาจารย์พูดถึงท่าทีของอาเซียนหน่อยนึงนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่มีเรื่องนี้อาเซียนยังไม่ค่อยมีท่าทีอะไรออกมาเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะเหมือนกันปราบปรามกันอย่างรุนแรงปะทะกันอย่างรุนแรงทั้งคู่เลยค่ะอาเซียนไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรือว่าอาเซียนอาจจะมองว่านี่เป็นกิจกรรมภายในประเทศ
ครับ ถูกต้อง
หรือนี่อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐอิสลามค่ะ
ครับคือเรียนอย่างนี้ฮะว่าเวลานี้เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็ต้องสงวนท่าทีพอสมควรเพราะว่าการไปเข้าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประกาศตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามเราเราไม่ได้บอกว่าเรากลัว
ค่ะ
ไอ เอส หรือกลัวคนที่เป็น extremist ทั้งหลายหรือผู้ก่อการร้ายแต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยเป็นเป้าของการโจมตียกตัวอย่างอย่างในอังกฤษเองในฝรั่งเศสเองเวลาผู้ก่อการร้ายทำการสำเร็จเนี่ยก็จะมีการประกาศหรือว่าให้เหตุผลทิ้งท้ายไว้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เป็นเพราะประเทศนั้นประเทศนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้กระทำอะไรกับคนของเขา
ค่ะ
ไว้บ้างตรงนี้ก็เป็นหนึ่งกรณีที่หลายประเทศก็สงวนท่าทีตรงนี้ไว้อีกประการหนึ่งก็คือ อย่างที่คุณมิกพูดแล้วก็ได้เคยพูดในรายการหลายๆครั้งว่าในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยการรวมตัวกันนั้นมันจะเป็นการรวมตัวอย่างหลวมๆไม่ได้มีพันธสัญญาแน่นแฟ้นเหมือนเป็นกลุ่มนาโต้ที่หมายความว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งถูกโจมตีหรือได้รับภัยอันตรายประเทศอื่นต้องเข้าร่วมเสมือนกับประเทศตัวเองได้รับภัยพิบัตินั้นเหมือนกันแต่อาเซียนเนี่ยเป็นการรวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและเป็นเรื่องของมนุษยธรรมซะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คือถ้าเป็นภัยพิบัติมีเรื่องความเสียหายทางเศรษฐกิจหรืออะไรถ้าจะให้รวมตัวกันกู้เงินให้ยืมเงินให้อะไรแบบนี้อาจจะทำได้แต่ว่าถ้าจะส่งทหารเข้าไปแทรกแซงไปร่วมรบเนี่ยฝึกซ้อมรบทำได้แต่ถึงขนาดจะส่งทหารเข้าไปวิกฤตการณ์แบบนั้นแม้ว่าจะมีชัดเจนในหลายๆแห่งในภูมิภาคนี้แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่ชัดขนาดนั้นครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะคำถามสุดท้ายนะคะ ซี เอ็นเอ็นเขาเคยตั้งคำถามไว้พอเกิดเหตุการณ์นี้ที่มินดาเนาของฟิลิปปินส์แล้วก็สถานการณ์รุนแรงบานปลายเขาก็ตั้งคำถามไว้ว่าฟิลิปปินส์หรือว่าจะกลายเป็นฐานที่มั่นของกลุ่ม
ได้ครับ
ไอ เอส ในอนาคตอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะถ้าดูจากรูปการณ์ตอนนี้แล้ว
คือคือเรียนอย่างนี้ฮะเป็นเป็นไปได้ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่า จุดใหญ่ใจความของการก่อกำเนิดผู้ก่อการร้ายในหลายๆแห่งเนี่ยมันเกิดจากความไม่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
ทั้งในเรื่องสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าทางฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้มานาน ในก่อนยุคตั้งแต่เผด็จการมาคอสเรื่อยมาแม้แต่แม้ว่าวันหนึ่งจะมีอาควิโนขึ้นมาทั้งเป็นตัวคุณแม่และตัวลูกขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้สถานภาพดีขึ้นกระทั่งวันหนึ่งคนก็บอกไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วก็เอาดาราภาพยนตร์
ค่ะ
คนหนึ่งเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแล้ววันหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตัวเล็กนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ก็ก็มีศักยภาพแต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จคือประชาชนนี่ลองมาทุกอย่างแล้วแล้วก็ประเทศนี้
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยเหนือกว่าเรามากนะฮะ
ค่ะ
ในในยุคที่เราเป็นเด็กๆวัยรุ่นเนี่ย
เรายังส่งลูกไปเรียนที่นั่นนะคะ
ฮะต้องส่งลูกไปเรียนหมอนี่จบมาจากฟิลิปปินส์นี่ยังดูเท่ๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยคนฟิลิปปินส์ส่วนหนึ่งอาชีพถ้าเราไปสังเกตดูก็คืออาชีพผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแม่บ้านเป็นคนไปทำเป็นผู้รับใช้บ้านเราเนี่ยเศรษฐีบางคนก็ยังเอาคนฟิลิปปินส์มาเป็นผู้รับใช้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าได้สองต่อคือทำงานบ้านด้วยสอนภาษาอังกฤษลูกได้อีกนะฮะหรือพูดกับลูกเขาเป็นภาษาอังกฤษผมเห็นหลายๆคนก็ทำแบบนั้นแต่ว่าในเรื่องศักยภาพที่จะทำให้เขาเป็นฮับหรือเป็นอะไรเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยต้องยอมรับว่ายังไงก็ยังยังถ้าแข่งกับเราเนี่ยเราเราเหนือกว่าเขามาก
อือฮึ
ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนภายในเนี่ยเมื่อมองไปแล้วไม่มีอนาคตมองไม่เห็นทางมันก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกต่อต้านรัฐขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นจุดใหญ่ที่อาจจะทำให้ไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือสังคมที่
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะไปฝักใฝ่เรื่องอะไรบางเรื่องได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องของรายได้เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ความไม่เท่าเทียมกันก็อาจจะนำไปสู่ต้นเหตุของการก่อการร้ายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ช่วงนี้มาติดตาม Quote of the Day หรือว่าวลีเด็ดวรรคทองนะคะ เป็นคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ โดนัลด์ทรัมป์บอกนะคะว่า I will be announcing my decision on Paris Accord ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ทวีตข้อความที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกแตกตื่นรวมทั้งสภาคองเกรสด้วยค่ะ ทรัมป์บอกค่ะว่าผมจะประกาศนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องของข้อตกลงปารีส ซึ่งข้อตกลงปารีสนั้นเป็นข้อตกลงลดโลกร้อนที่ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เกือบ สองร้อย ประเทศเห็นชอบกันค่ะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามีแนวโน้มสูงเลยที่ทรัมป์จะนำสหรัฐดึงออกจากข้อตกลงนี้ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ทรัมป์จะพูดตลอดเลยว่าปัญหาโลกร้อนนั้นเป็นเรื่องที่โกหกค่ะ น่าสนใจดูเหมือนกันนะคะว่าท้ายสุดแล้วทรัมป์จะตัดสินใจอย่างไร และก็ถ้าเกิดสหรัฐนั้นถอนตัวจริงๆ จะถอนตัวในรูปแบบไหนด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ทราบกันในเร็วๆนี้แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Quote of the Day แล้วก็ สามหกหนึ่ง องศาความคิดในค่ำคืนนี้ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ